เอาละครับวันนี้อยู่ในเกม Harry Potter Magic Awakened ครับ วันนี้เรามาอยู่กับตัวละครที่เก่งที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ นั่นคือ Bellatrix Lestrange นะครับผมเป็นตัวละครหนึ่งหนึ่งที่เก่งที่สุดนะตอนนี้นะครับที่มีอยู่เขาสามารถจะเรียกผู้เสพความตายมาช่วยในการต่อสู้ครับไล่ Crucio บอกเลยว่าอย่างโกง แต่ความโกงก็เพราะกับเงื่อนไขครับเราจะต้องทำการเก็บหลอดข้างล่างให้เต็มนะผมหลอดพลัง แล้วจะสามารถเรียกผู้เสพความตายออกมาได้นะผมตามจำนวนครั้งมากสุดสามตัวนะซึ่งผู้เสพความตายนั้นก็จะใช้คาถา Crucio เหมือนกันหมดทุกตัวเลยนะครับซึ่งโกงโคตรซึ่งเราก็ขาดไม่ได้ครับพระเอกวันนี้ของเราอีกหนึ่งอันก็คือคาถา Crucio นั่นเอง เป็นคาถาคำสาปกรีดแทงนะผมที่เราจะมาใช้ในวันนี้กันนะผมความโกงก็คือเวลายิงไปที่ unit นั้นจะทำให้ติด stun ครับแต่ถ้ายิงคนก็จะ damage แรงขึ้นเรื่อยๆครับโหดมากใบนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะโหดขนาดไหนไปรับชมกันเลยครับผม let's go มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะชนะกี่ตารวดครับตอนนี้เราชนะมาแล้วสิบเก้าตารวดครับผมไม่ใช่อาชีพรอบนี้ก็แพ้เลยนะจบเลยนะ เรา <laughs> จะดูกันว่าเราจะชนะได้กี่ตาครับสำหรับ deck สุดโหดอันใหม่ของเราครับ Bellatrix Lestrange นะผมกับ deck เวทล้วนนั่นเองครับโอเคเรามาดูความโหดกัน Crucio เราขึ้นมือมาเลยครับเริ่มต้นโอเคสวยอยู่เดี๋ยวเราจะทำการต่อเลือดไปก่อนนะผมด้วยสายฟ้าแล้วเราก็จะวางตรงผู้หญิงตรงนี้ก่อนเพื่อเป็น safe zone ให้กับเราครับเอาเข้ามาใกล้ก็เสร็จดิ Crucio เป็นไงเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่ เขาเล่นสมุดเหมือนกันครับโอเคเราถอยมาให้ตีครับผมโอเคสบายสบายอย่างนี้สบายสบายมันตกยุคแล้ว <laughs> ผ่านมา part เดียวก็ตกยุคแล้วไอ้สมุดเนี่ย เจอ deck ที่ดีกว่าครับชนะมาสิบเก้าตาติดเอาเรื่องเกินตานี้อย่าแพ้ก็พออุ้ย รอนมาอย่างรวดเร็วเกินไปเป้าโหดเกินแต่เรามีพายุครับไปแก้รอนอยู่มาดิพัดอะไรสวย ใส่ได้หมดอ่ะโอเคก็หลอดเต็มแล้วครับผมมาแล้ว Crucio อุ้ยผู้เสกความตายเอาอย่างโหดโอเคยิงไปครับสวยอุ้ยเกมเร็วจัดอืมเป็น deck ที่ไร้เทียมทานสุดๆครับอันนี้มาดิแลกไหมล่ะอืมอืมเอาไหมแลกไหม โอเคผู้เสกความตายเรามาตัวแรกครับมาตัวเดียวเพราะว่าเป็นครั้งแรกครับถ้าครั้งที่สองก็จะมาสองตัวนะผม โอเคเราส่งไปช็อตเรื่อยๆครับเพื่อทำ damage ให้หลอดเต็มเร็วๆอุ้ยใกล้อย่างงี้ Crucio ดินี่ Crucio อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเดินหนี ไฟฟ้าพิกาชูวิ่งเกือบตายโอ้ซ้ำได้เลยเนี่ยเดี๋ยวส่งรอนไปไปรอน let's go จัดการมัน เออตายแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์อุ้ยหูจังจูหลบอีกโอเคไม่รอดครับผมรอบนี้ปังสวย เอาว่า ชนะยี่สิบตารวดเฉย โอเคเจอคนชนะหกตารวดครับเราจะเน้นคัดแบบคนที่เก่งๆแบบชนะต่อเนื่องแล้วกันหรือไม่ก็คัดเกมมันๆอุ้ยโหชุดแดงไปเลยครับเป็นบ้านซิลิทรินอีกแล้วว่าบ้านเดียวกันอารมณ์มังกรมาก็สวยดิเจอไฟนี่โคตรแรงโอเคระวังตัวผู้หญิงไว้ก่อนครับผมเป็น safe zone ให้เราเหมือนเดิมมาฟอยมาแล้วก็พักไปก่อนครับมา ไว้เอาเดี๋ยวหลบหลบไปทันโอเคเดี๋ยวเราใช้สายฟ้าตอดเพื่อเอาเกตนะผมเราจะต่อใส่มาฟอยกันเรื่องมันเยอะโอเคโอ้โหได้ทีเดียวเองไม่เป็นไรครับให้สายฟ้าไปไล่ศัตรูไปก่อน เขาเรียกว่าบังคับให้เดิน อุ้ยอุ้ยเอาศัตรูเดินใกล้ก็สวยดิ Crucio เจอเออเป็นไงเป็นไงใส่ฟ้าพิกาชูหนีหนีเดินตามครับเดินตามเอาหมดแล้วมาดิโตมาโตมาอุ้ยอุ้ยซูซีจัดมาดิเอาแต่อยู่ใกล้เราได้เปลี่ยนครับ Crucio เรามาอีกใบหนึ่ง Crucio คำสามกี่แทงโดนโดนไม่หนีด้วยว้าวผักผักสวนเขามีผักสวนอยู่ใกล้เราก็ไม่ได้ครับอยู่ไกลเราก็เสียเปรียบการบอกเลยเนี่ยอยู่ไกลเหรอดึงเข้ามาอืมเป็นไงเรียกผู้เสกความตายมา Crucio อีกรอบ <laughs> สามทีติดครับส่งรอยมาเลยแล้วกันปิด job ได้หรือเปล่าอุ้ยแต่เขาวางตัวนั้นอยู่โอเคไม่เป็นไรมาดิเสียฟรีไปเออตายไปปั๊บ แลกกันไปครับไฟแต่ยังไม่ตายโอเค เดี๋ยวเราเอาชัวร์ครับเราเอาสายฟ้าไล่หกตายแน่นอนคราวนี้โอเคพาไปเลยสวยนี่ไงเปี้ยงเปี้ยงเราไม่ต้องทำอะไรละเรายืนเท่ๆเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงตายไหม โอ้โหโหดโหดจริง โอเครอบนี้เราเจอคนชนะสามตารวดแล้วครับโอเคส่วนเราชนะมายี่ห้าตารวดโอ้ my god <laughs> ยังไปต่อได้เรื่อยๆครับช็อตนี้ครับอืมไม่มีใครหยุดเขาอยู่จริงๆครับสำหรับ deck นี้โหดสุดๆโอเคเจอบ้านพัฟเฟิลพับครับชื่อซีโรสเหรอ โอเค วิ Crucio ขึ้นมืออีกแล้วโอ้สวยเลยเหมือนเดิมว่าเราเหมือนเดิมอุ้ยรอบนี้มีทหารทหารกล้าโอเคเรามีตัวนี้ครับแก้ทางทหารกล้าแต่ทหารเหล็กได้อยู่ มาเดินมาเดินช้าอืดอย่างกระเต่าโอเคอุ้ย เขาเผามาไม่เป็นไรครับเรายิงไปพลังแห่งสัจจาสเดฟด้วงโอเค เราตั้งหลักได้แล้วสบายแล้วโอเคผ่าไปก่อนครับทำอะไรไม่ถูกก็ผ่าไปก่อนครับเอาเกต อืมเนี่ยครับต้องหนีครับต้องเดินหนีโอ้โหเปิดก้าวเดินจะจัด <laughs> โอเคผ่าไปอีกรอบแถมแถมของแถมอือหืออย่างต่อเนื่อง มีเขาพยายามจะเคลียร์ให้ได้ครับ แม่เขายังเดินหนีอยู่อย่างต่อเนื่องเขาไม่ทำอะไรเลยครับเอาเอาหนีอย่างเดียว รออะไรอ่ะมีการเล่นไหมเนี่ย เนี่ยผ่าไปก่อนเขาไม่ทำอะไรเราก็สบายครับเราผ่าเรื่อยๆสายฟ้าเรามีเยอะจัด ถ้าเขาเดินมาใกล้ก็โดน Crucio กันเองโอเคครับปล่อยผู้เสียความตายไปจัดการ Crucio สวยแล้วเราดึงไปไม่มาครับ เขาขี่นั่นทันครับแฮกิต กันซีซีครับโอเคเราส่งรอนไปกำจัดแฮกิตก่อน งั้นเราจัดการยากสวยชนทีเดียวหายเลยครับเอาเรื่องจัด โอเคตอนนี้น่าจะไม่ยากครับสบายสบายเอาเดี๋ยวน้ำแข็งหลบหลบไปทันเฉยโอเค โอเคปาสายฟ้าไปก่อนครับสบายสบายครับเราชิวๆแล้วตานี้ <laughs> สบายจัดอุ้ยอุ้ยเผามา เดินมาโดนเยอะกว่าเดิมอีกตายเอาอยู่ใกล้ Crucio ไปเลยแล้วกันอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเดินตามเดินตามยังไงยังไงมอบหรือเปล่าเหมือนจะมอบ ยังยิง skill กลับมาครับมีหือมีอือแต่เรามีสายฟ้าตำนาน <laughs> เรามีสายฟ้าตำนานโคตรโกงพาไปไม่เดินเข้ามาก็เรียบร้อยนะตายฟรีนะ มอบเหรอดึงมาล่วง perfecto ร้อยเปอร์เซ็นต์ win rate เอาว่าชนะยี่สิบแปดตารวดนะครับขอสามสิบแล้วกันสบายสบายไปไม่มีใครหยุดเราได้โอ้โหชุดสวยมากโอ้ my god บัมพัฟเฟอร์พับชุดสวยมากแม่หืมชุดของเฮอร์ไมโอนี่ครับวันนี้ โอเคมาดูกันว่าเขาจะต่อกรหยุดดับฝันเราได้หรือเปล่าครับสามสิบตารวดของเรา เอาเขาไม่ทำอะไรอย่างนี้สวยเลยนะโดนสายฟ้านะระวังกันตัวนี้ไปก่อนครับ safe zone ของเราไม่ทำอะไรจริงดิก็ผ่าไปก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่ทำอะไรเลยอุ้ยหูเรียกมาฟอยมาก็เผาไปครับช็อตนี้กูสวยจัดอืออย่างคุ้ม คุ้มสุดๆเมื่อกี้โอ้โหยังใช้โทรอยู่เลยถามจริงตัวนี้ตกยุคไปแล้วไม่ค่อยเก่งครับโทรพาไปก่อนครับเก็บเกตโอเคนี่ไง safe zone เราอยู่ใน safe zone อย่างโกงช็อตไปสวย สบายสบายครับเป็นตัวที่เก่งมากตัวหนึ่งเลยครับผม โอเค เราช็อตไปก่อนวุ้ยเอาส่งสมุดมาก็ตายฟรีเสียฟรี <laughs> เสียฟรี วันนี้เราน่าจะขึ้นโกได้สบายๆครับโอเคออกเรียกตัวยิงมาอีกแล้วเดี๋ยวเราทำการเดี๋ยวเราไปตีล่อมาดูเขาเขาจะมาตีเราไหมเอามาตีเฉยเอาโดนดิคูซิโอไปโดนเจ็บเจ็บเอาหนีไหมไม่หนีเหรอเอาเรียบร้อยคูซิโอสองทีติด <laughs> กูโดนเสียความตายเราช็อตไปอีกอืมอย่างโกงคาถากี่แทง เล่นไหมถ้าไม่เล่นจะเล่นแล้วนะ เราอุ้ยอ้าวสวยเล่นอย่างนี้ก็สวยดิเจอรอเราหน่อยเก็บหมด รอเราเก็บหมดช็อตไปครับช็อตไป สวยเออชนไปสวยแล้วก็โดนช็อตช็อตแงกๆเลยสวยจัด ตานี้น่าจะสบายสบายอีกแล้วหรือเปล่า สามสิบตารวดเรา หวังว่าจะไม่แพ้อือสวยเลขขอเลขสวยๆ ตายไปแล้วโอเคเวลาเหลือๆดึงมาได้อยู่ปั๊บเป็นไงเป็นไงวิ่งเกือบตาย วิ่งไม่ตายนิดเดียว นี่ไงใช้ลมไม่ตายอีกเหลือเชื่อ เดินเข้ามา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 ดิเอาเอาโดนโดนอุ้ยเอาโดน <laughs> โดนชิง ชิงตายเฉย มาครับตาสุดท้ายของเราสามสิบตารวดจะโดนดับฝันหรือเปล่าขอเลยขอเลยแบบเลขสวยๆสามสิบตารวดอย่าเพิ่งแพ้นะ <laughs> อย่าเพิ่งแพ้นะตานี้ อยากได้สามสิบตารวดโอ้โหเจอบ้านกริฟฟินดอร์ครับ บ้านพระเอกของเรา โอ้ชุดตัวตึงมาเลยคนนี้สายเติมนี่หว่าเราเจอสายเติมครับ แม่แต่ว่าเติมชุดนะผมโอเคระวังรถผู้หญิงไปก่อนเราดึงเข้ามาเขาบอกคูซิโอสวยเขาบอกคำจอยโอ้โหเรียกดอนมาอย่างเร็วครับมันเอาเรื่องเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยใจเย็นใจเย็นโอเคเดี๋ยวเราใช้พายุผลักครับผมผลักไปสวยพวกเขาเล่นเด็กเดียวกับเราครับมีหลอดขึ้นมาเหมือนกัน อยู่ที่ว่าใครจะเก็บหลอดเร็วกว่าแล้วรอบนี้มาอย่ารอไปก่อนอันตรายมากเออสวยเดี๋ยวมังกรครับมังกรมันเลือดเยอะซะด้วยตายเถอะ ตีนานจัดอือ อือถือโคตรได้อยู่โอเคเดี๋ยวต้องเคลียร์กระถางนั่นก่อนไม่ไหวกาน้ำเออสวยโอ้โคเทโกเดียโบลิก้าครับอืมคาถาเปลวเพลิงนรกเปลวเพลิงเปลวเพลิงปีศาจหลบได้สบายๆหรือเปล่ามึงไงหืมเดี๋ยวเรารอก่อนรอรอเวทก่อนโอเคพาไปก่อนครับโอ้โหเรียกมังกรมาอีกแล้วเจอรอเราหน่อยเรียกมังกรเล็กหนาจัดเลยร้อนเออเกียร์มาสวยโดนคิสดาด้วยอืมรวบตึงรวบตึงไป โดนโดนคูซิโอคูซิโอแบบ double <laughs> คูซิโอแบบ double โคตรโหดโอเคครับโอเคให้ผู้เสกความตายเราตีไปก่อนแล้วมันยกอะไรวะเนี่ยโอ้ได้อยู่แต่เกจเขากำลังจะเต็มครับเกจเขาเต็มนี่เราอันตรายแน่นอนครับผม บอกว่าเราจะไม่แพ้ขอขอชนะได้ไหมเนี่ย โอเคอุ้ยลงก่อนเฉียดเราต้องเคลียร์เหมือนกันครับไอ้กาน้ำ ดึงมาก่อนยังไงนี่ไงนี่ไงอืมเว้ยเว้ยเขาบีผ้าเหมือนกันครับเอาเรื่องเกินนี่ไงเดินใกล้กาก็สวยดิสวยเลยเขาใกล้ตายแล้วครับโอเค เราพาไปเราพาไปคืนเราพาคืน วิเขาเรียกมาแล้วเหมือนกันโอเคอุ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวได้อยู่โอเคเราเรียกไอ้สองตัวนี้มาแทงไอ้เดี๋ยวช็อตเราเดี๋ยวเดินไม่ได้รู้ ก้าวเดินหมดเฉยลืมดูหมูตึงจัดหูเลือดเท่ากันครับมาดินี่ไงเรายังนำอยู่เรายังได้นำอยู่โอเค อันนี้ครับโดนอีกไม่ตายเหลือเชื่อ เอาไปใส่ฟ้าผ่าไปใครจะตายก่อนโดนสวย โอ้ สามสิบตาลวดเกือบ โอ้ my god